โอมชานติ วันนี้วันที่ ยี่สิบสอง เดือนมิถุนายน ปี สองพันยี่สิบสี่ เราจะมาฟังสาระของเมอรีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวาน ลูกได้มาที่นี่ที่จะได้รับการเปลี่ยนแปลง ลูกจะต้องเปลี่ยนแปลง วัฒนธรรมปีศาจของลูก แล้วก็ซึมซับคุณธรรมที่สูงส่ง นี่คือการศึกษาที่จะมาเป็นเทพ คำถามของเมอรี การศึกษาใดที่ลูกๆนั้นศึกษาอยู่กับพ่อเท่านั้น การศึกษาที่ไม่มีใครอื่นใดสามารถสอนได้ คำตอบลูกๆศึกษาที่จะมาเป็นเทพจากที่เป็นมนุษย์ ไม่มีใครนอกจากพ่อผู้เดียวสามารถสอนลูกถึงการศึกษานี้ที่จะเปลี่ยนจากผู้ที่ไม่บริสุทธิ์ให้เป็นผู้ที่บริสุทธิ์ เพื่อที่ลูกๆนั้นจะไปสู่โลกใหม่ได้ พ่อเท่านั้นที่ก่อตั้งหนทางการครองเรือนที่บริสุทธิ์ ผ่านความรู้ที่ง่ายดายและราชาโยคะนี้ สาระของคุณธรรมจุดแรกเพื่อที่จะก่อตั้งอาณาจักรที่สูงส่งของลูกให้ทำตามสีหมัดแล้วจงมาเป็นผู้ช่วยของพ่อ ดังเช่นที่เทพนั้นปราศจากกิเลสในหนทางเดียวกันในขณะที่มีชีวิตอยู่ที่บ้านกับครอบครัวของลูกจงปราศจากกิเลส ให้สร้างการครองเรือนที่บริสุทธิ์ จุดที่สองอย่าได้ใช้จุดของละครในหนทางผิดๆ อย่าได้พูดละครและเพียงแค่ทิ้งทุกสิ่งไว้ให้กับละคร จงใส่ใจอย่างเต็มที่กับการศึกษา ให้สร้างรางวัลที่สูงส่งกับตัวลูกเองโดยการเพียรพยายาม พรของบัพตดาขอให้ลูกนั้นละวางและมีความรักและพิจารณาตัวลูกเองเป็นตัวอย่างโดยการรักษาตัวอย่างของดอกบัวไว้ในสติปัญญาของลูก สัญลักษณ์ของผู้ที่มีชีวิตอยู่ในการครองเรือนก็คือดอกบัว ดังนั้นจงมาเป็นดอกบัวและวางสิ่งนี้เข้าไปสู่การปฏิบัติ ถ้าลูกไม่ฝึกฝนสิ่งนี้ลูกก็จะไม่สามารถเป็นดอกบัวได้ ดังนั้นจงเก็บสัญลักษณ์ของดอกบัวไว้ในสติปัญญาของลูกและเคลื่อนไหวไปในขณะที่กำลังพิจารณาตัวลูกเองเป็นตัวอย่าง ในขณะที่กำลังทำงานรับใช้จงละวางและมีความรัก อย่าได้เพียงแค่มีความรัก แต่ ก่อนอื่นจงละวางแล้วต่อมาก็มีความรัก เพราะความรักบางครั้งสามารถเปลี่ยนเป็นการติดยึดได้ ดังนั้นในขณะที่ทำงานรับใช้ต่างๆ จงละวางและมีความรัก คติพจน์ในวันนี้ มายาไม่สามารถมาภายใต้ร่มฉัตรแห่งความรักได้ อัจฉะโอมชานติ